ความเดิมในตอนที่ เก้า เรามีสิทธิ์ใช้ตั๋วสองใบที่จะไขตู้กาชาบนโลกโปเกมอน แต่ด้วยความโชคร้าย โลกไตก็ถามหา โชคชะตาไม่เข้าข้าง เคยถามบ้างไหม กดไปก็เจอแต่เกลือ ความเกลือเช่นนี้จะอยู่คงกระพันไปอีกเมื่อไหร่ แล้วห้าดาวจะออกหรือไม่ ติดตามความเค็มกันต่อได้ในโลกเกลือแห่งนี้โปเกมอน Moon Wonderlocke part ที่สิบวันนี้เสนอตอน พอกันทีกับความเกลือ เอาละครับ ก็สวัสดีแฟนๆผมทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับเกมโปเกมอน Moon นะครับ Wonderlocke นะครับ ใน part ที่สิบครับ ก็หลังจากที่เราได้เกลือไปสองตัวนะครับ ก็ออกมาจากถ้ำเลยครับ <laughs> ทำไมต้องได้ไอ้แคทปี้ด้วยวันนี้อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ท่าเรือนะครับ โอเค อ่า ได้เน็ตบอลมานะครับ อ่ะ เน็ตบอลไว้เป็นสำรองในการจับนะครับ ตรงโปเกมอนแถวนี้เราจับไปแล้วนะครับ เราจะจับได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อ ไปเกาะที่สองนะครับ นึกไม่ออกแล้วว่าที่นี่ขาดอะไรบ้างนะครับ อืม ก็ส่งบากอนมานะฮะ หรือว่าเจยังกี้นะฮะ เจอกับพิธีริวนะครับ แล้วก็เบรฟเลยครับ ไม่นะ เป็นไง ลมหายใจเป็นสีม่วงเลยนะเนี่ย ไม่ มันไม่ตายใช่ไหมเนี่ย มันเขาใช้ท่าดูดเลือดมาครับ เป็นท่าโจมตีธาตุพืชครับ ไม่เข้านะครับ ขนาดคลิแล้ว เพราะเราเป็นมังกรนะครับ มังกรมัน resist ธาตุพืช อ่ะ แล้วก็เบรกอีกรอบนึงครับ วันนี้เราจะได้เกลือหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันตอนท้ายคลิปนะครับ <laughs> น่าจะได้จับตอนที่ถนนหมายเลขตรงเมืองอ่ะ ทางด้านขวา น่าจะเป็นถนนหมายเลขสี่นะครับ เพราะว่าที่ที่เกาะแรกนะครับ จะมีแค่หนึ่งถึงสาม สี่น่าจะอยู่ที่เกาะที่สองนะครับ โอเค อ่ะงั้นวิ่งยาวมาเลยครับ ไปที่เมืองเฮาลี่กันเลยนะครับ ไปตรงท่าเรือ อ่ากลับมาที่ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับ ขี่เคนทารอสยาวๆครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าเคนทารอสจะใช้งานหนักได้ในวันแรกนะครับ ปั่นยาวๆเลยครับ <laughs> แม่งวิ่งทีนี่แบบควันฟุ้งเลย เอาเองครับ ผมนึกว่ามันไปทางซ้ายที่แท้ก็ตรงนี้เอง อ่ะ ตรงนี้เราจะอ้อมนะครับ เราจะไม่เข้าไอ้ตรงนั่นแหละ ไอ้ตรงที่มันเป็นประตูเหล็กอันลอยเล็กๆเนี่ย ไม่เข้าแล้ว มันเปิดช้านะครับ เสีย เขาเรียกว่าเสียอะไรนะ เสียแอนิเมชันแล้วกัน เออ เรียกเรียกง่ายๆแล้วกัน มันช้าครับ เนี่ยวิ่งวนแม่งก็ถึงแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาเข้าฉากตัดฉาก อ่ะ ถึงนะครับ มารีน่านะครับ ท่าเรือ อ่า คุยลิลลี่ป่ะวะ เอาไม่ใช่ อ่ะ อ๋อ คุยกับศาสตราจารย์นะครับ โอเคครับ ศาสตราจารย์ผมพร้อมแล้วครับ จับโปเกมอนไปครบหมดแล้ว ไป ลุย เอาละครับ ไปที่เกาะที่สองนะครับ มา ไปเลยแมกนัมแมกนัมบ้านปูเธอสินี่เรือโว้ยไม่ใช่รถทามิยา ไม่เอาหน้าศาสตราจารย์เรือช้ากว่าสล็อตเสียอีก เร็วมากไม่ได้นะความประมาทเป็นเส้นทางแห่งความตาย อืมไม่รู้จักซะแล้วสายนักซิ่งไม่เข้าใจหรอกดูแลตัวเองเถอะเดี๋ยวหมวกก็ปลิวหรอกว่าแต่เกาะอาคาร่าเนี่ยเป็นสถานที่แบบไหนกันนะ การที่ได้มาทำ challenge ที่อโลล่าเนี่ยมันช่างตื่นเต้นจริงๆ นายคิดว่างั้นไหมล่ะโอบูธเออเออก็คงงั้นมั้งมันไม่ตื่นเต้นตรงเกลือนี่แหละเมื่อกี้โดนเกลือไปสองตัวไงล่ะ ไม่เอาหน้าอย่าร้องไปเลย ต้องร้องดิสองตัวเลยนะเว้ยก็แกไม่ได้หมุนนี่แกไม่ได้เข้าไปตู้กาชานี่แกจะไปรู้อะไรล่ะฮาว เอาละครับเราก็จะไปเกาะที่สองนะครับ ชื่อเมืองว่าไอชื่อเกาะว่าอาคาร่านะครับ อืม อาคาร่าหรืออะไอ อาคาร่าอาคาร่าชื่อเมืองอาคาร่านะครับ ไอชื่อเกาะอาคาร่าไม่ใช่เมืองอุ้ยมั่วละ เอาละครับเราอยู่ที่เมืองอ่าว่าอะไรวะเฮียเฮียซิตี้ป่ะ <laughs> นั่นเอาไว้เฮียเฮียมั้ง เอาละมาละ นี่ landing สุดยอดการลงจอดแบบอะห้อย เกาะอาโลล่าเอ๋ยข้าผู้นี้มาแล้ว ฮาวมาพูดอะไรตอนนี้เราลงมานานแล้วนะ โอ้อย่าให้ทำเสีย self สิช่วยทีสิโอบูธมันตลกดีใช่ไหมล่ะ ตลกอะไรวะตลกอะไรไม่รู้แกเล่นมุกอะไรงง โอ้ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยปะโถแล้วศาสตราจารย์ล่ะคิดว่าไง ฮึมช่างเป็นการ landing ที่อะห้อยมากๆเลยเอาไปเลยสิบแต้ม What the fuck <laughs> มันมุกอะไรมันวะเนี่ยอืมเอาหัวเราะกันไปโดนกันไปกี่หลุมละเนี่ย อืมอ้าวใครวะนายยังหาเสื้อดีๆไม่ได้อีกหรือไงผ่านมากี่ครั้งก็เหมือนเดิมหาเสื้อด้านในใส่บ้างเถอะ คนเรียกไม่ยังงงเลยใครวะ อ๋อ ฉันบอกไปหลายครั้งแล้วคืนสายแบบนี้คนเดินผ่านเขาคิดว่านายเป็นคนวิตฐานจริงหรอกกลับเข้ามาในกระเป๋าเร็วเดบบี้ เย็นไว้เย็นไว้ลิลลี่ไม่ต้องหรอก อ้อเป็นไงบ้างฉันชื่อโอลิเวีย เฮ้ขอบคุณนะที่แวะมาฉันชื่อมาโลเป็นกัปตันของที่นี่ ฉันน่ะเดินทางมาเพื่อดูว่าใครกันนะที่มาท่าเรือที่นี่แล้วบังเอิญก็มาเจอมาโลพอดีเพราะงานของมาโลก็คือเด็กส่งของไงโอ้ตามนั้นแหละซึ่งบททดสอบของฉันก็คือการหาของเพื่อให้เด็กๆมีความสุขยิ้มร่าได้ทั้งวัน ฮะ สายตาคู่นั้นเหมือนเธอสองคนจะดูพร้อมนะกับการทำเนื้อไงล่ะแถวบ้านฉันน่ะเรียกว่าชาเขียว มีความทุกข์ก็แวะไปบ้านมาโลได้เสมอและมาโลไม่ได้เป็นแค่กัปตันคนเดียวที่เกาะแห่งนี้นะแต่ว่าพวกเธอจะไปที่ไหนต่อล่ะเด็กๆก็ขึ้นอยู่กับทั้งสองคนนี้แหละนะแต่ที่แน่ๆคือเขาจะมากระทืบกัปตันเกาะนี้แหละช่างน่ากลัวจริงๆเด็กสมัยนี้งั้นก็ขอให้สนุกกับการกระทืบของเกาะแห่งนี้แล้วกันนะ ถ้าจับมอนแล้วก็ขอได้คอมมอนแล้วกันนะและฉันจะรอพวกเธอทั้งสองคน โอเคหวังว่าจะได้พบกัน ไปกันเถอะมาโล โบกไม้โบกมืออืม แล้วเธอก็จากไป ศาสตราจารย์วิ่งไปไหนฮะ ศาสตราจารย์มองอะไรครับดูสายตาจะมองไปแถวๆข้างล่างเอวนะครับบ้าไม่ได้มองฉันคิดว่าพวกเขาสองคนแค่จะมาดูว่าเธอเดินทางปลอดภัยหรือเปล่าแต่ฉันนะก็คิดว่าพวกเขาสองคนก็ยังไม่ยอมรับตัวเธอหรอกนะโอลิเวียเป็นคาฮูน่าของเกาะแห่งนี้ระวังไว้ละกัน จะมีบททดสอบที่เกาะแห่งนี้ทั้งหมดสามอย่าง พวกเธอทั้งสองคนก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ไปที่บททดสอบได้เลยซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนหมายเลขสี่อืมยังไงก็ฉันก็จะไปรอพวกเธอที่เมืองพาริโอล่าแล้วกันนะ เหรอครับงั้นพวกเราจะตรงแดวไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน แล้วค่อยไปซัดสุดยอดมาซาด้าที่เมืองนี้กันว่าอร่อยหรือเปล่า ส่วนฉันก็จะไปช้อปปิ้ง และไปหาเบาะแสของเนบบี้ เออโลตอมนะครับเขาก็บอกว่าเออเขาก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเกาะของอาคาร่าให้นะฮะอ่าโอเคครับงั้นเรามาทางขวากันเลยนะครับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ อ่ะอ้าวเจอกับลิลลี่นะฮะน้องเลียนะฮะที่หน้าร้านเสื้อผ้าช้อปปิ้งหรือเปล่า โอ้โอ้บูธปิ้ว อ๋อชิบหาย ผมก็ไปกด เอ รัวๆเลยอะเมื่อกี้ตอบว่าอะไรวะเนี่ย ใช่แล้วล่ะฉันกำลังดูเสื้อผ้าใหม่อยู่ กำลังสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนะคิดว่าเนบบี้น่าจะไปดูโบราณสถานเก่าๆเพราะว่าที่โบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ที่นั้นที่นั่นอะเรียกว่าทาปูเลเล่ปิ้ว ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ แต่จะมากับพวกเราหรือเปล่าแต่จริงๆก็น่าจะสัมผัสได้นะว่าเนบบี้อ่ะเขาเริ่มจะติดเธออ๋อติดเราเหรอเนี่ย โอเคฉันจะไปรอที่โรงแรมไทซอง ฉันจะไปพบกับบุคคลสำคัญมากๆสำหรับฉันที่นั่น ฉันก็จะไปรอที่นั่นแหละที่ตึกใหญ่ๆฉันคิดว่าฉันคงไม่หลงทางหรอกนะระยะทางแค่นี้เองปิ้ว และเธอเนบบี้กลับมาในกระเป๋าได้แล้ว เหมือนไม่กลับครับ ไม่เอาไม่เข้าทำไมต้องบังคับข่มขู่อนาคตเทพกันแบบนี้งอแงงอแง <laughs> เอ็งจะเข้าดีๆหรือจะเข้าในน้ำตาฮะ เหมือนจะเปลี่ยนใจแล้วเข้าก็ได้ เข้าก็ได้แวะ ทำได้ดีมาก โอเค แหมใช้สายตาครับเดมบี้ก็เข้ากระเป๋าแล้ว อืมแล้วเอลลี่ก็จากไปอ้าวยืนอยู่ทำไมอะ ฉันได้ยินว่าแถวนี้มีพวกที่จะขโมยโปเกมอนของคนอื่นจะเอาโปเกมอนพวกนี้มาขายต่อให้กับเด็กๆที่มีชื่อว่าทีมสเกล อย่าไปซื้อเด็ดขาดเลยนะรักอนาคตตัวเองก็ดูแลตัวเองดีๆพวกมันเป็นคนไม่ดีเผลอๆมันอาจจะมีวิธีใหม่ๆที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ระวังตัวให้ดีล่ะOverBoot อืมขอบคุณมากครับสำหรับความหวังดีครับน้องเลีย อ่ะงั้นเราเข้ามาที่นี่เลยฮะ แหมมาช้อปปิ้งกันหน่อยเมืองแรกเสื้อผ้าไม่ถูกใจเลยอ่ะอ่ะมา welcome มามีชุดอะไรบ้างโอ้ผมชอบชุดแบบนี้มากเลยที่มันมีลายอยู่ตรงเสื้อเอ้ยมีลายกาลากาลาด้วยอะ ตัวอื่นเป็นผ้าเป็นพื้นเหรออ่ะงั้นเอาตัวนี้แล้วกันนะฮะมานี่นี่นี่มันเหมือนหัวกะโหลกเลยอะตอนที่มันเป็นเอ่อกระดูกไขว้กันนะครับอย่าหากางเกงแป๊บหนึ่ง มันเป็นสีฟ้าอยากได้กางเกงฟ้า purple เอ่อ เอา blue กับ blue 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 น่าจะสวยกว่าเอ้ยเขียวดีกว่าเออไฟมันออกเขียวๆคล้ายๆกับสีน้ำเงินอืมอ่ะรองเท้ารองเท้า แต่งตัวให้มันแบบจี๊ดๆหน่อย นี่รองเท้านี่ดีกว่า Thunderbolt นี่นี่ทั้งคู่นี้เลย เอาละส่วนหมวกอ่ะซื้อหมวกด้วยแล้วกันอ่ะ ห้าพันแปด เอาละครับเงินหวบเลยครับเหลือ หมื่นห้าพัน แว่นเออแว่นไม่ใส่แล้วกันเราไม่ใช่เด็กเนิร์ด เราเป็นสุดยอดโปเกมอนเทรนเนอร์ เอาละเรียบร้อยครับกินไปกี่บาทแล้วเนี่ยกี่เยนเอ้ยอืมผิดทางผิดทางอ่ะงั้นเดินออกมาที่สถานที่นี้กันเลยนะครับ แล้วเราก็ไปทางขวานะครับเข้าไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ ชวับ เอาละ อ่ะครับนี่ครับโปเกบอลครับ โอ้ย โอเคมา งั้นเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับแล้วก็น่าจะมีคนรอเราอยู่นะครับถ้าจะไม่ผิด ใช่ป่ะอ่าใช่ด้วยครับ อยู่ๆตรงนั้นแหละมาถึงก็สั่งหยุดเลยเป็นใครวะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ได้จะมาขโมยหรือมาค้าโม้กับเธอหรอกนะดูจากสายตาแล้วเธอน่าจะเป็นคนที่จะมาตบ challenge เกาะนี้สินะ ฉันชื่อเด็กซิโอ ส่วนฉันสิน่าโสดอายุไม่บอก และเป็นชื่อที่เหมาะกับสาวน่ารักน่ารักอย่างฉันใช่ไหมล่ะเหรอพวกเรามานี่เพื่อที่จะมาท่องเที่ยวเกาะอโลล่าทำให้พวกเรานั้นสนใจตลาดมืดของเกาะแห่งนี้ยิ่งนักอืม อ่าฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ทำไมพวกเราไม่ลอง battle กันหน่อยล่ะโอ้โห battle เหรอได้ได้น่าสนใจดีนี่ มาบนถนนกลางเมืองนี่เลยโอ้โหสู้กันบนถนนนี่เลยเนี่ยเอาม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 าครับเจอกับ ซีน่านะครับนี่ สาวโสดนะครับอายุไม่บอกอ้าวเขาตัวแรกเขาส่งฮอกมอนลงมาครับฮอกมอนครับ อืมอ่าเราส่งบิ๊กบอสลงมามาครับบิ๊กบอสครับปะทะกับฮอกมอนครับฮอกมอนนี่ในโลกนี้นะฮะ ดูเหมือนจะไม่ไหวว่ะ <laughs> เราสู้ฮอกมอนไม่ไหวว่ะงั้นเปลี่ยนตัวออกแล้วกันนะครับอ่าเปลี่ยนบิ๊กบอสออกนะครับแล้วก็ส่งลักกี้ลงมาครับมาลักกี้มาแล้ว อะไรเฮ้ยฮอกมอนครับโปรยของครับ ตากล่องของขวัญ ไม่เจ็บเว้ยนี่นี่ฮอกมอนทำตัวดีๆหน่อยมาครับไฟแฟงไหมครับใส่ไปที่ฮอกมอนไม่นะ ไงล่ะเรียบร้อยครับทีเดียวจอดครับคลิด้วย ล้มไปนั่งเลยครับ โอเคอ่ะ ขออีกคิงครับเลเวลสิบเจ็ดครับ ลูซิโอนะครับหรือว่าชิงชิงนะเลเวลยี่สิบครับแอปโซครับเลเวลยี่สิบเอ็ดนะฮะเอาล่ะตัวต่อไปครับเป็นกาเซียนะฮะเอาล่ะเป็นอีบุยน้ำแข็งนะครับเปลี่ยนตัวออกเลยฮะแล้วก็ส่งบิ๊กบอสลงมาอีกทีนึงนะครับเราต้องการเก็บเลเวลให้กับบิ๊กบอสนะครับพอบิ๊กบอสเลเวลยี่สิบเมื่อไหร่นะครับบิ๊กบอสจะเป็น หัวหน้าทีมเต็มตัวนะครับ ตอนนี้ต้องให้เด็กๆเอ่อฟูมฟักรักษานะฮะให้เขาเหมือนแบบ เลี้ยงแบบเหมือนไข่ในหินน่ะเออ Icy Wind ครับมาถ้า Icy Wind แหมมาจาก gen หกหรือมี move อย่างนี้อยู่แล้ววะเนี่ย Icy Wind ครับเป็นท่าน้ำแข็งนะฮะโจมตีหมู่นะครับแล้วก็ลด speed แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลด speed หนึ่งระดับอ่ะไฟแฟงไหมครับไม่นะ ไม่ตายว่ะเฮ้ยใช้ได้นี่ถึงเหมือนกันนี่ Icy Wind ครับ ยังจะลด speed นะเนี่ย โหแรงแล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดแม่ง crit นี่น่าจะเหลือเลือดแดงนะถ้าเกิดรอบต่อไปอ่ะควรดูครับ Quick Attack นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมว่า Icy Wind แรงกว่าป่าวะจะ Quick Attack ทำไมเนี่ย ชิบหายแล้วก็ขวดไม่ไม่ตายเหมือนกันเอาใหม่ครับขวดใหม่ขวดใหม่ อืมประมาทไปหน่อยน่าจะไฟแฝงไปเลยผมก็เป็นพวกงกท่าเนี่ยนะเนี่ย อ่ะขวดอีกรอบหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยครับกาเซีย อี พี ได้มาเจ็ดร้อยครับเยอะมากเลยนะเนี่ย ลัคกี้ครับเลเวลยี่สิบเอ็ดนะฮะโอ้เพิ่มมาเยอะนะครับ บิ๊กบอสครับเลเวลสิบแปด เจยังกี้ครับเลเวลสิบแปดนะครับตอนนี้เจยังกี้แล้วก็บิ๊กบอสครับล้างท้ายเลย แล้วไงต่อ นี่นะเหรอใช้ได้นี่ทีมดูขี้โกงมากเลย และเป็นทีมที่รวมตัวเหล่า เอส เอส อาร์ ยังไงอย่างนั้น ตอนนี้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าการไป challenge เนี่ยต้องมีลักษณะยังไง มาเดี๋ยวฉัน heal โปเกมอนให้ บอกตามตรงเลยนะ ว่าทีมโปเกมอนของนายเป็นทีมที่เจ๋งมากๆ และการต่อสู้เมื่อกี้ทำให้ฉันนึกถึงเยาว์วัยที่กำลังฝึกฝนอยู่ แล้วมาเล่าให้เราฟังทำไมวะเนี่ย และนี่ขอมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอ สำคัญมากๆเลย อ่ะ ซีการ์ดคิวครับ อ่า ได้มาแล้วครับ ซีการ์ดคิวครับ เอาไว้เก็บเซลล์แล้วก็ core มานะฮะ เจ้าไอเทมชิ้นนี้จะไว้เก็บพวก core แล้วก็เซลล์ของซีการ์ด ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็ไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะ สำหรับตอนนี้นายก็ไปทำ challenge เถอะ ลองไปที่ถนนหมายเลขสี่ดู มันจะทำให้นายนั้นได้ร้องว้าวแน่นอน <laughs> ร้องว้าวหรือเปล่าอย่ารู้กัน ไว้เจอกันใหม่เมื่อโลกต้องการ บ๊ายบายแบบอโรล่า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย โอเคครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงโรงแรมนะฮะ โรงแรมไทซองนะครับ ไทซอง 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 ไทซองหรือไทซองวะ อ่ะ ตรงนี้จะมีซีการ์ดอยู่นะครับ จำได้อยู่แถวนี้แหละ อ่ะ นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ซีการ์ด นี่ อันนี้เป็นเซลล์นะครับ เป็นเซลล์ ไม่ใช่ core นะครับ core จะเป็นแสงสีออกม่วงๆชมพูชมพูนะครับ อันนี้เป็นสีเขียว เป็นเซลล์เฉยๆ เซลล์จะมีทั้งหมด เก้าสิบห้า นะครับ ส่วน core นี่จะมีอยู่ห้า อ่ะ น้องเลีย อืม โอเค เหมือนไม่มีอะไรนะ อ่ะ งั้นเราออกมาจากโรงแรมนี้กันเลยนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ถนนหมายเลขสี่กันเลย อ่ะ ขี่สล็อตมาเลยครับ มา เล็กซิโอครับ ได้พูดเอาไว้ว่าจะร้องว้าว อ่ะ อ่ะมา เจอแล้วครับ โปเกมอนตัวนี้ครับ เจอกับตัวอะไรครับ เจอกับมัดเบรครับ โอ้ เป็นโปเกมอน เออ มันเป็นลาปะวะ ลาใช่ปะ ไม่ใช่ม้าแน่นอนอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ม้า อ่ะ งั้นเราใช้ Tackle ดูครับ เข้าปะวะ นี่นะ โอ้โห เฮ้ย ลืมไปเลย มันมี stamina ครับ มันเพิ่มพลังป้องกันครับ ถ้าเกิดมันโดนโจมตีแบบกายภาพครับ โอ้โห Bulldoze ใส่ครับ ลดสิบสอง ลด speed อีก อืม ร้ายกาจ ร้ายกาจ เราคงต้องเอาผ้า เราต้องเอาโปเกมอนที่มีพลังโจมตีเวทนะครับ อืม พูดีไม่เอาแล้วกันนะฮะ อ่ะ งั้นเอานี่แล้วกัน งั้นเอาแอปโซแล้วกันนะฮะ ผมว่าแอปโซน่าจะตี ตีได้แรง แต่ว่า ตัวของมัดเบย์มันจะเพิ่มพลังป้องกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราตีไปแบบกายภาพ ลด speed มาอีก อืม เอาล่ะ งั้นเราจะท่า Quick Attack แล้วกันนะครับ น่าจะไม่แรงพอ อ่ะ ลองดู อืม จริงด้วยไม่ไม่แรงว่ะ ลดนิดนึงครับ โอ้ stamina ครับ เพิ่มมาอีกครับ Mud Slap ครับ อืม ลดความแม่นยำนะครับ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวจะเรียกพวกเหรอ เดี๋ยวเราขอตีดิ เอ็งหนามาก โอ้ยเรียกมาอีกตัวหนึ่งชิบหายละ เออ เดี๋ยวเราเจาะเลือดตัวด้านด้านขวาก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยตีตัวด้านซ้ายนะครับ Quick Attack ไปครับ อืม Stamina เพิ่มไปอีกหนึ่งระดับ เอาเลยครับเต็มที่เลยครับ เออเป็นท่าที่จะทำให้ท่าพลังโจมตีไฟฟ้านะครับลดลงนะครับแต่เราไม่มีครับอ่ะ มาเลยเจาะอุดตีไม่โดนครับบ้าจริงอืม ปามาอีกแล้วลดลดความแม่นยำอีกแล้ว บูโดสครับโอ้แล้วเอไปเพิ่ม defense ให้มันกับมันทำไมเนี่ยอืมลด speed นะครับแต่ว่า stamina ของไอตัวที่มันเรียกมาไม่เพิ่ม defense ไปอีกอ่ะ เออ อ่ะงั้นเราตีตัวด้านซ้ายแล้วกันครับอย่าแม่งบูโดสอีกรอบหนึ่งอ่ะตีเลยครับ ตีเข้าไปนี่นะมีของเปล่า เอ้ยมีป่าวะ ไม่มีไม่มีเพราะว่าเราเราใส่ Z Move มันก็จะขโมยอะไรวะก็ขโมยไม่ได้อะ อ่ะมาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วโปเกบอลเลยครับมาลูกสุดท้ายแล้ว อืมต้องเข้าแล้วล่ะที่ผ่านมานี่เราจับแต่โปเกบอลนะครับไม่มีลูกอื่นเลยครับได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ได้ไหม ได้ครับโอ้ เฮ้ยโปเกบอลภาคนี้มันดู โอ พี มากเลยเนี่ย บอลอื่นไม่ต้องใช้เลยอะ หรือว่าเราจับโปเกมอนที่มี rate rate ต่ำป้ามันเลยจับง่ายๆครับอ่าได้ท่าใหม่นะครับ Psybeam ครับ โอเคครับฟูดินครับได้ท่าใหม่ครับเอาท่า teleport ออกครับ ได้แล้วครับ Psybeam ครับที่แรงกว่า Confusion นะครับ เอาล่ะได้มัดเบรมานะครับ นี่ โอเคได้มาแล้ว งั้นเราจะตั้งชื่อให้กับมันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมนึกออกแล้วต้องตั้งชื่อว่าอะไรครับเราขอตั้งชื่อกับมันว่า Victory นะครับอ่า Victory นะครับเฮ้ยจิ้มจิ้ม ใช้นิ้วจิ้มแล้วมันจิ้มไม่โดน <laughs> ตัว V กับตัว B มันใกล้ๆกันนะฮะ C จิ้มยากเหลือเกิน เปลี่ยนเป็น D-pad แล้วกัน <laughs> อย่างนี้ง่ายกว่าโอเคอ่ะ Victory ครับ อ่าเข้าสู่บล็อกไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมากดเกาะเดี๋ยวเราจะมากดตู้กาชากันตอนท้ายคลิปนะครับ อ่ะได้ Great Ball มาแล้วครับหนึ่งลูก อ่ามาเทรนเนอร์มาสู้ให้หมดนะครับแถวนี้ นะครับเจอกับตัวอะไรครับ อันนี้เป็นอะไรเป็นเชฟใช่ไหม โอ้ไม่ใช่เชฟนี่มันเป็นอารมณ์เหมือนพวกเด็กเหมือนเบ้อะเขาเรียกว่าเด็กอะไรวะ เออนึกไม่ออกว่ะ ส่งเจ้าดิปลูนลงมานะครับเป็นโปเกมอนผีแล้วก็บินครับ เป็นบอลลูนนะครับบอลลูนผีเป็นตัวที่เป็นตัวที่นิยมมากนะครับณตอนนี้นะครับเป็น meta เลยครับเพราะว่าเอามายิงคู่กับเลเล่นะครับใครที่เล่น จะรู้ว่ามันเก่งมากเปลี่ยนบิ๊กบอสออกนะครับแล้วก็ส่งชิงชิงลงมาแทน มาครับชิงชิงมาแล้ว อ่ะดิปลูนครับใช้ท่า Focus Energy นะฮะ ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่หรอกมา Spark ไปเลยครับแพ้ไฟฟ้าอยู่แล้ว นี่นะ เรียบร้อยครับดิปลูน โอเค ตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้ความเป็นจริงแล้วครับสำหรับบิ๊กบอสนะครับ คือมาด้านบนมีสู้ป่ะ ไม่สู้ครับอ่ะตรงนี้มีซีการ์ดคิวนะครับอ่าเป็นเซลล์นะครับ โอเคได้มีหนึ่งนะเป็นสองแล้ว เอ่อไปไหนต่อวะเนี่ย อ่ะคุยนี้กันโอ้โหแม่งตั้งท่าเหมือนแบบอย่าเข้ามานะเว้ยไม่เหมือนเหมือนแม่งระวังว่าเออไอเคนทารอนแม่งมันจะขวิดเอาอ่ะแม่งตั้งท่าครับ เฮ้ยไอนี่มันเป็นนี่นี่หว่ามันเป็นนักท่องเที่ยวนะครับของ ทวีปคันโตนะครับเขาจะส่งโปเกมอนที่เกี่ยวกับ ทวีปคันโตเห็นไหมจะเป็นโกลาต้านะครับซึ่งเป็นคันโตฟอร์มเออ เห็นไหม ถ้าเกิดเป็นตัวไหนที่แบบมันถือโทรศัพท์ถือแว่นหรือถือแผนที่อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับจากทวีปคันโตนะครับเขาจะเขาจะส่งโปเกมอนพวกนี้มา และมันก็ค่อนข้างจะล็อกเลยนะว่า จะจะมีโปเกมอนตัวอะไรบ้างเดาง่ายมากเลย อ่ะแล้วเราเปลี่ยนบิ๊กบอสอ่อนนะครับดูแล้วสู้ไม่ไหวครับ <laughs> ทนไม่ไหวเลยแหมคันโตสู้กันเองอ่ะส่งชิงชิงลงมาครับแล้วก็ Intimidate ไปครับ กัดครับกัดมาอืม ไม่เข้าครับลงไปแค่ห้าเอง อ่ะงั้นเราก็จะ Spark นะฮะ Spark ใส่ไปที่หนูครับ เอาล่ะ bye bye กับทวีปคำโตได้เลยนะ อืมมาได้แค่นี้แหละ หน้าตาแบบยี่ อ่ะงั้นเรา อ่ามาตรงนี้เออมีคนนึงว่ะเออนี่ไงนี่ไงอืม อ่ะโอ้ไม่มองไงวะเนี่ยมันมองแบบหางตาเหรอ ได้ยังไงเนี่ยมันมองหางตาได้ยังไงวะเนี่ยเก่งมากเลยโอ้โหเปิดตัวอย่างเท่เลยครับ แหมเหมือนอารมณ์เหมือน X-Men อ่ะเขาส่งนี่มาฮะส่งเจ้ากอนเบลงมาครับเป็นร่างแรกของคาบิกอน อ่ะเราส่งบิ๊กบอสมาเหมือนเดิมนะครับเก็บเลเวลให้กับมันตอนนี้เลเวลสิบแปดนะครับครึ่งครึ่งอ่ะ อืมสงสัย part นี้คงไม่ได้ไม่ทันแล้วล่ะคงต้อง part หน้าแล้วล่ะ ผมคิดว่างั้นนะอ่ะส่งฟูดินลงมาครับให้โอ้โหลงมาก็โดนเลียใส่เลยครับแหม่เหมือนรู้ครับเราส่งโปเกมอนพลังจิตโดนท่าผีมาเลยฮะไม่เงยเอาไปเลยก็ไฟบีมท่าใหม่นี่นะ ตอนรับท่าใหม่จะเป็นไง โหถึกเหมือนกันนะเนี่ย อ่าเพิ่มเราป้องกันครับหนึ่งระดับ แต่ถ้าเรามันเป็น special ไงเพื่อน น่าจะเพิ่มทำไมล่ะอ่ะบอกลาท่าเก่าก่อนฟอน Confusion ครับนี่นะคอมเบ เรียบร้อยครับ เอาละ ชิงชิงครับเลเวลยี่สิบเอ็ดนะฮะ ตัวต่อไปครับเป็นบากอนนะครับตัวต่อไปครับเป็นบากอนนะฮะอ่างั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนเป็นบิ๊กบอสนะครับ อืม มาครับบิ๊กบอส เดี๋ยวเราจะเอาเอ่อเจงกี้นะครับมารับนะครับจะได้เป็นศึกมังกรระหว่างมังกรครับเป็นมวยเด็กมังกร อ่ะมา เจงกี้อ่ะบิ๊กบอสกลับมามาแล้วนี่นี่มวยมวยมวยมังกรอือกัดเหรอ คลิกนี่ว่าเอาไปเลยลมหายใจมังกร นี่นะไปเลยอืมเป็นไงสีม่วงด้วย เรียบร้อยครับ นี่มังกรเราเจ๋งกว่าครับเลเวลสูงกว่าด้วย แอปโซครับเลเวลยี่สิบสองนะครับได้ท่าใหม่เขาได้ท่า Slash มาอ่างั้นเอาท่าเจาะเกาะออกแล้วกัน เพราะว่าท่า Priority เรามีแค่ท่าเดียวก็พอ โดยท่า Quick Attack นะฮะ เอาละเรียบร้อยนะครับ <laughs> หน้าตาแบบเหมือนแบบชีวิตนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ว อ่ะไอเทมนี้ครับโอ้ได้ revive มานะครับเป็นไอเทมชุบชีวิตครับก็เอามาขายนี่แหละไม่ได้ใช้นะฮะเอาละครับต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอใส่เอ่อ Z Move ก่อนนะครับอืมลืมไปเลยว่าเรามี Z Move นะครับงั้น Z Move Normal ครับผมจะใส่ให้กับ แอปโซนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ใส่ให้กับ Big Boy ตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะ Big Boss แล้วกันนะฮะ Big Boss มี Tackle ไงส่วน แอปโซมี Quick Attack นะครับ ต่อมาเป็น Fighting นะครับ Fighting ก็จะใส่ให้กับบากอนนะครับหรือเจเจงกี้นะฮะเพราะเขามีท่า Big Break โอเคเท่านี้แหละ เอาละถึงเวลาแล้วป่ะเข้าสู่ช่วงพิเศษของคลิปนะฮะ เอาละตู้กาชาโปเกมอนนะครับไปเลยครับ Wonder Trade เอาละออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้นะฮะอืม วันนี้เรายังไม่ใช้ดวงนะครับบอกเลยดวงวันนี้ครับจะเฮงหรือไม่เฮงครับก็อยู่ที่ตัวนี้เลยวันนี้ผมไม่พยายามที่จะใช้ดวงเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับเพราะว่า ผมต้องการจะเสี่ยงดู เพราะว่าผมค่อนข้างเชื่อระดับหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ดวงในวันนี้นะครับ ดวงในวันนั้นหรือเราจะใช้จริงๆอ่ะมันจะโผล่มาเลยมา ตัวต่อไปครับตัวนี้นะครับชื่อมีชื่อว่า Victory นะฮะอ่ะมัสเบนะครับ จะทำให้เรานั้นร้องโหยหวนหรือเปล่าหรือว่าจะร้องว้าว เอาล่ะ Victory ครับตัวเมียครับเลเวลสิบสามนะครับ อืมจะมีใครรับเลี้ยงครับแล้วก็ส่งโปเกมอนตัวอะไรมาบ้างนะครับ นี่มัสเบครับจัดว่าเป็นโปเกมอนระดับสองดาวนะครับรับพัฒนาเขาอยู่ในอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ดาวนะครับอยู่ที่คนเลี้ยงแล้วก็นิสัย เอาละครับเราต้องการระดับ เอส เอส อาร์ จะมีไหมขอ เอส เอส อาร์ แล้วกันนะ Ultra Rare Rare เอามาให้หมดเลยเรารับหมดแต่ไม่เอาพวก common นะไม่เอา <laughs> เออ จะดูจะเจอกับตัวอะไรครับค่อนข้างลุ้นนะฮะเนี่ย วันนี้แบบพยายามไม่ไม่ใช่ดวงจริงครับจะใช้ดวงกับวันนี้เลยใช้เพื่อโปเกมอนมูนเลยอะเจอแล้วครับจากประเทศสเปนนะครับอ่าสเปนเรายังไม่เจอเลยนี่หว่าเฮ้ยแต่งตัวดีครับน่าจะเป็นโปเกมอนตัวดีๆครับ เอาละวิกตอรี่นำชัยชนะแม่กับเราเถอะ มาเลยมาเลย ตัวอะไรวะ มา บอลอะไร โปเกบอลครับโอ้ยเฮ้ย ไม่มีคิวโอ้ เฮ้ยดวงดีมากเลยอะ โอ้ เลิฟบอลปะวะใช่ปะ ไม่มีคิวครับ จากประเทศญี่ปุ่นเหรอ ชื่อญี่ปุ่นครับแต่ว่า มันมันเรียกว่าอะไรอ่ะขอให้เป็นเลเวลหนึ่งนะ นี่คือระดับห้าดาวครับ เอส เอส อาร์ ถ้าเกิดแม่งแบบมี X Move นะเลเวลหนึ่งนี่สายตรงนี่แบบ โอ้โห ultra rare มากเลย เฮ้ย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 โชคดีว่ะเฮ้ยทีหลังเราไม่ไอ้นี่ดีกว่าที่เราจะดองดองไว้นะครับเราจะใช้ดวงเฉพาะวันที่เราไม่ใช้ดวงครับ เฮ้ยมีสายอะไรมีสายอะไร โอ้โหอันดาแมนครับเล่นได้ครับเจ๋งมากครับตัวเมียครับอืม ไม่ธรรมดาครับ มิมิคิวนะฮะมีหรือว่ามิมิคิวก็ได้นะครับมีสองชื่อ โอ้ย ผมรักประเทศสเปนจังเลยครับ ผมขอจับมือหน่อยครับ เอาละครับและแล้วก็ถึงวันนี้จนได้นะครับใครอยากให้มิมิคิวนะครับเข้าทีมนะครับโหวตได้เลยครับขวาบนครับเข้าหรือไม่เข้านะครับและในคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดเข้าขึ้นมานะครับผมก็จะมีให้โหวตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับและแน่นอนครับว่าคลิปหน้านะครับก็จะเป็นคลิปที่ต้องให้มีการโหวตนะครับโหวตออกนะครับถ้าเกิดมีการกดเข้าขึ้นมาแต่อีกสองตัวที่จะไม่ให้ออกนะฮะจะมีบิ๊กบอสนะครับแล้วก็แล้วก็เจยังกี้นะครับมีหมดสองตัวนี้นะครับที่จะไม่ให้เอาออกนะครับส่วนสี่ตัวที่เหลือเอาออกได้นะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปแต่วันนี้บอกก่อนว่าจะโหวตเข้าหรือไม่เข้าเท่านั้นเองถ้าไม่เข้าก็ไม่มีการโหวตเกิดขึ้นในคลิปหน้านะฮะ สรุปว่าในคลิปนี้นะครับเราก็ได้มาที่เกาะที่สองนะครับเกาะอาการ่านะฮะแล้วก็จับโปเกมอนได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็แลกมาได้มิมิคิวครับระดับห้าดาวเลยอ่ะเออห้าดาวเล่นได้พร้อมเล่นอ่ะแจ่มมากอ่ะ และสำหรับคลิปนี้ครับก็จบลงแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมมาตลอดครับสำหรับซีรีส์ Pokemon Moon Wonderlocke นะครับตอนนี้ก็ถึงสิบ part แล้วนะครับแหมตื้นตันใจจริงๆและใครที่ชื่นชอบนะครับ Pokemon Moon Wonderlocke นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ